แต่มันได้ยินแล้วที่เราประชุม
เอ่อ ผมขอเป็นเจ็ดสิบได้ไหมครับ
ตามตัวแล้วกัน อย่างนี้ดีกว่าไหม ตัวไหนมึงมองว่าตัวไหนใครดีก็ดีกับมันไปใครเฮี้ยก็เฮี้ยกับมันต่อแค่นั้นเอง มึงมึงมึงเล็งตามตัวแล้วกันง่ายสุด
ไม่น่ามีนะ
มีไอ้แก่เบิร์นเนี่ย
ไอ้เบิร์นไงไอ้แก่เนี่ย
ไม่หมายถึงว่าไม่น่ามีคนดีนะ
ไก่บีมซิลเวอร์จำแม่นด้วย
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีนะลุงผม
ก็คือถ้าถ้ามัน ที ซี ยอมรับด้วยพี่รับผิดชอบอะในสิบห้าเหรียญทองนั้น
อันไหนเราจะจะเลือกข้อไหนอะเราจะเลือกข้อไหนอะ
คือเราต้องได้ทั้งหมดครับจริงๆเราต้องได้ทั้งหมด
อ่าเราก็ต้องได้ทั้งหมดไงแล้วเราเลือกข้อไหน
แล้วแต่พี่อ่ะพี่จะแบบถ้า ที ซี ไม่ยอมรับที่จะรับผิดชอบในเหรียญทองนั้นสิบห้าเหรียญทองเราก็ควรจะเล่นต่อพี่เพราะว่าเราจะ
อ่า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 
เขาพูดไปเองแล้ว
แต่ถ้า ที ซี ยอมเอ่อไม่ยอมรับ
เออเธอ
ควรเล่นต่อพี่
อ่าอ่าเล่นต่อดิเล่นต่อดิ
ใช่
เล่นต่อดิ
ก็ต้องดูก่อนว่า ที ซี จะรับผิดชอบหรือเปล่าก็ต้องดูตรงนี้
อ่าอ่า
ใช่พี่
คุณลุงมาแล้ว ที ซี จะเรียกคุยไหมล่ะครับหรือว่ายังไงถ้าไม่เรียกคุยผมผมจะไปเล่นต่อ
เมื่อเช้าเขามาปล้นเพื่อนเรานะ
เออ
เมื่อเช้ามีมีใครโดนกระทืบ
เจ็ดโมงเช้าไอ้แบร์โดนปล้น
พวกผมอยู่
เลยบอกลุง
อ่าแล้วไอ้พวกที่มันดิสต่อหน้าผมอะครับ
อันนี้นายกเขาอยู่อยู่ที่นายกแล้วลุงเดี๋ยวเขาจัดการเองครับเรื่องดิสต่อหน้าก็เขาลิสต์รายชื่อกันอยู่
ก็คือถ้าใครดิสต่อหน้ามีหลักฐานก็ไปแจ้งเลย
ใช่ครับ
แต่เขาต้องให้เรารวบรวมเอง
อันนี้มันโดนอะไรอ่ะ
เพราะเขาไม่รู้ว่าใคร
ดิสต่อหน้าโดนอะไรอ่ะ
breaking ครับ
โดน breaking ครับลุง
โดนส้มเหรอ
ที่โดนไปแล้ว
โดนส้มปะหรือว่าไง
ส้มครับ breaking
น่าจะเป็นส้มผม
อ่า
คือได้ไหมเนี่ยเขามาขอจบเขาตอนนี้เดี๋ยวไปไปสะดวกคุยไหมในห้อง
ได้ครับได้ คุยข้างนอกได้ไหมครับข้างข้างในแม่งเหม็นอยากคุยข้างนอกอ่ะ
เหม็นใครอะลุง
เหม็นขยะครับ
จริงครับขยะจริงครับ
จริงนะครับ
ไอ้พวกเคียดีไม่ต้องคุยดีด้วยนะไอ้สัตว์
มาอยู่แล้วครับ
ใช่พี่
ปอะไรพี่ปอะไรพี่ครับ
หนึ่งสามสามห้าขออาหารนะ
เอ้า
เอ้าเรียกอะไรอ่ะใครเอานะ
สามสามห้า
ไม่อะไรพี่บอกเอาเลยพี่ผมให้แคปแล้วพี่
ไม่ไม่พี่มีเยอะมีใครปะ
ไอ้เธอคุยดิเธอเธอไปคุยได้ปะ
มีใครเนื้อปะ
เอาพี่บ๊อบเอาพี่
ครับว่าไงครับ
สามเอ้ยห้าสามแปดครับห้าสามแปด
ทางไดมอนเฮดมาขอจบครับมาเถอะ
ตะโกนได้ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
ถ้าพี่งงเรื่องเงินพี่คุยกับผมนะ
ขอจบเหรอ
กูก็งงเหมือนกันไอ้เหี้ยเรื่องเหี้ยอะไรกูก็งงไอ้สัตว์ที่อะไรเรื่องเงินเรื่องเหี้ยอะไรเรื่องเล่นต่อเรื่องเหี้ยอะไรกูงงเลยไอ้สัตว์ การโยนให้เธอแล้วกันไอ้เหี้ย
อ่าไม่จบครับ กูจะเอามึงต่อ
พอจะมีทางอื่นไหมครับ
มีแต่ส้นตีนอะ
มันต้องอย่างนั้น
พอจะมีทางอื่นนอกจากตรงนี้ไหมครับ
กูเห็นไอ้เหี้ยเธอพูดแบบนี้เลยนะไอ้เหี้ย
ฟอร์มงอมนี่เดี๋ยวฟอร์มงอมลุงไอ้เฮียวันก่อน
พวกมึงพูดกับพวกกูไว้ยังไงมึงก็ กูก็จะทำกับพวกมึงบ้างอ่ะ
ต้องงั้นเนาะ บัตรจัด
พี่อยากได้บาเชหรือเปล่าพี่อยากได้บาเชหรือเปล่า
กูอยากเอาเงินกูอยากได้เงินใช้ดิไอ้เหี้ยกูมีหนี้สัตว์สี่สิบล้านไอ้เหี้ย
ใช่ไหมครับ
กูยังไม่รู้ไปจะเอาปัญญาไหนไปใช้เนี่ยไอ้สัตว์พูดตรงๆเลยนะไอ้บ๊อบ
พี่แก๊งอีกสามสิบลุงเป็นเจ็ดสิบแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทวงต่อหน้า
มาเชอ่ะเสน่ห์มาเชมัน
ถ้า ถ้าตรงเนี้ยมันยอมจ่ายจบทุกอย่างเลยพี่ตอนเนี้ย
ใช่
มันพร้อมจ่ายจบทุกอย่างเลยตรงเนี้ย
แต่กูไม่จบ
อืม
กับพวกมึงอะ
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จจัดไอ้บ๊อบมึงดูดิ
อะไรนะ
พอจะมีเป็นแนวทางไหมครับว่า
เออไถ่ให้หมด
ถ้าถ้าจะจบนี่ ต้องต้อง
มันจะทำเสียงงอมทำเหี้ยอะไรวะ
ใช่ไอคนนี้ป่ะที่ที่ตอนที่ตอนนั้นมาคุยทีซีแล้วมันพูดว่ารอลุง รอเขาที่มันบอกว่ามันเคารพลุง
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไอเนี่ยไหมไอเหี้ยแม่งลิ้นสองแฉกไอสัตว์
ใช่
เบาปล่อยเธอไปก่อน
ทีซีครับอย่างนี้ยังไงครับทีซี
พี่บ๊อบครับปีบาลานั่นแหละ
เอ่อถ้า เอ่อไดมอนด์เลื้อนขอจบนี่ทีซีรับผิดชอบครับ
เฉยๆไม่ได้ยินเปิด
เฉยเฉยตะโกนหน่อยเฉย
ได้วันเรือ
จบเนี่ยในส่วนรับผิดชอบเนี่ย
ได้วันเรือ
แต่ต้องเอาพูดในถึงในเรื่องของสินสงครามก่อนกับจำนวนเคสที่มันยังไม่ครบครับ
ได้วันเรือ
ในจำนวนที่สูงสุดที่ดัมเบิลเฮดต้องเสียเนี่ยคือมีสินสงครามสามสิบล้านแล้วก็ ราคาราคาเคสที่เหลือที่ยังขาดอยู่ก็ สิบเจ็ดสิบเจ็ดน่าจะสิบเจ็ดป่ะสิบเจ็ดสิบเจ็ดล้านสองแสนครับมันก็ราวๆสี่สิบเจ็ดล้านสองแสน
ไม่สนครับเหมารวมไอ้เหี้ยขนาดพวกมึงยังเหมารวมพวกกูเลยกูก็เหมารวมเหมือนกัน
เพื่อที่จะจบถ้าจำนวนเต็มนะจำนวนเต็มนะครับที่จะต้องจ่าย
เอาอย่างไรครับ
แต่ผมไปฟังมาอันนึงนะมันมีคลิปหนึ่งนะเว้ย
ถ้าเป็นสี่สิบเจ็ดล้าน
มันมี มันมันมีคลิปหนึ่งนะที่ผมไปฟังมาตอนที่เขากำลังแบบว่า เออ อะไรนะ มีคนส่งมาให้ผมดูอยู่เหมือนจะมีแบบ ตอนที่แบบโดนใบปุ๊บแล้วเข้าไปในเทสเหมือนเสียงหลุด คุยกันเหมือนแบบเล่นกับพวกผมคุยกันด้วยหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจครับ ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ เหมือนมีคนส่งมาให้อยู่นะ
เป็นห้าสิบล้านได้ไหมครับ
เติมสามล้านพี่
น้อยไปอาเธอร์เพิ่มน้อยไป
เพิ่มมาทำไมน้อยไปครับน้อยไป
อันนี้ก็
แค่สามล้านเอาเรากูมีแค่สามล้าน
มันมันมีเหรียญ
ก่อนร้อยห้าสิบตัวกูเหลือสิบตัวไอ้เหี้ย
ที่ เหรียญทอง
ถ้าอ่าพี่เฉยครับเหลืออีกกี่เคสนะครับพี่เฉย
อ่ะมึงถ้าเล่นต่อกูก็ให้กำไรต่ออยู่แล้ว
อ่าเหลืออีกเก้าสิบหกครับผม
เก้าสิบหกใช่ไหมครับ
แปดสิบหกหรือเปล่า
เก้าสิบหกเป็นเหรียญทองทั้งหมด
อ๋อไม่ไม่เหรียญทองเนี่ยเดี๋ยว ที ซี เขามีจัดให้เขาอยู่แล้วครับหมายถึงว่า ที ซี เป็นคนให้เขาอยู่แล้วสิบห้าเหรียญ
ได้ไหม
เหรียญทองอ่ะได้อยู่แล้วครับสิบห้าเหรียญไม่ใช่ได้แค่ตามจำนวนเคสครับ
อ่ะ
คือถ้าพูดกันตามตรงก็คือ เจ เค จะได้เต็มจำนวนก็เหมือนการที่ตีกันจบเลยนั่นแหละครับ
อ๋อนี่คือคือได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับได้
สิบห้าเหรียญปะถูกไหม
ใช่ครับได้ร้อยห้าสิบเคก็คือสิบห้าเหรียญเพราะว่าไทยเป็นทางฝั่งในมาขอจบ ซึ่งไออันเนี้ยมันจะขึ้นอยู่ที่พิจารณาแต่ผมพูดเลยว่าอันนี้คือได้ครับได้
แล้วทำไมพวกมึงไม่หนีไปให้หมดอ่ะกูถามมึงจริง ขนาดพวกมึงยังดิสต่อหน้าพวกกูเลยนะ
ที่ที่ดีต่อหน้าใช่ไหมครับลุง
เออ
อ่าที่ที่ดีต่อหน้าเขาน่าจะโดนโดนโทษไปแล้วอะครับลุง
มึงโดนโทษกันทุกคนเลยไง
อ่าดิดดิดต่อหน้าทุกคนเลยเหรอครับลุง
มึงคิดว่าไงอ่ะ เมื่อวานนี้เหลือไอ้ช็อปคนเดียวอ่ะ หรือไม่จริง ไม่จริงก็แย้งได้
อืมครับลุง
ใช่ไหมมึงดีต่อมึงดีกันหมดเลยใช่ไหมล่ะ
เมื่อวานเมื่อวานใช่ไหมครับลุง
ใช่
เมื่อวานก็ หลังจากนั้นก็ไปไปครับลุงไปหมดครับลุง
แล้วทำไมวันนี้ถึงกลับมาคุยอ่ะ
คือยังไงเรื่องตรงนี้ก็พวกผมก็ต้องมาเคลียร์เคลียร์ให้จบอยู่ดีอะครับลุง
พูดเดี๋ยวพูดให้กูฟังสิ พูดให้ลุงเขาฟังอ่ะ
คือเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มก็ได้ครับลุงคือเหมือนว่าทางฝั่งนั้นเจตนาเขาเนี่ยคือมันมีส่วนที่ที่หายไปที่โดนอะไรไปจริงครับ แต่มันยังมีบางส่วนที่หลายๆคนที่เขาจะอยู่ต่อครับลุงแต่เขาจะอยู่ต่อซึ่งคนหลักๆเขาก็เลยจะมาเคลียร์ให้เรื่องตรงนี้เนี่ยให้มันจบจะคนที่เหลือคนที่อยู่ต่อก็สามารถที่จะอยู่ที่นี่ต่อได้โดยที่จะต้องไม่ต้องมีปัญหาอะไรต่อนะครับ เขาก็เลยอยากจะมาเคลียร์ให้มันจบ
จบยากว่ะ
อยากอยากจบ story นี้เพื่อที่จะไม่โดนแบบว่า breaking ใบเหลืองไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่ต่อ story ถูกต้องไหม นั่นคือเจตนาของ
ใช่ครับใช่ครับ
ตามที่ลุงพูดเลยครับ จบยากครับ
ยากอยู่แล้วพี่ไอ้เหี้ยแม่งด่าแล้ว
เพราะว่ากูกูกูคิดหลังจากนี้ไว้พอแบบจบไปกูก็จะไปใส่ชุดเก็บขยะกันนะไว้ตอนเนี้ย เนี่ยพวกกู เจ เค เนี่ย เผื่อมันมีขยะขยะตกหล่นที่กูยังไม่ได้เก็บกูจะไปไล่เก็บให้หมดเลย แล้วมึงคิดว่าจะจบเรื่องนี้กันยังไงอะลองลองลองพูดมาสิ
ลุงคิดว่าทางไหนสามารถสามารถจบได้บ้างเหรอครับลุง
มึงเป็นคนมาขอจบนะเว้ย
ไม่รู้เลยว่ะพูดยากว่ะพวกมึงก็เอากูสุดเหมือนกันอะ
สวัสดีครับ
ช่วยบอกมาเป็นเป็นแนวทางได้ไหมครับลุง
ตอนนี้แนวทางพวกมึงอะ ยังไงตอนนี้แนวทางของพวกมึงอะอ่ะมึงคุยหลังเรื่องเนี้ยมึงจะทำยังไง
ยังยังไม่ได้ประชุมกันถึงถึงขั้นนั้นเลยครับลุงต้องต้องรอเคลียร์ก่อนนะครับลุง
ค่อยไปหิวเงินครับอุ้ยโทษทีครับคิดดังไปหน่อย
อะไรวะแป๊บนึงนะเหี้ยอะไรวะ อ๋อเอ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 อมันยังมีเงินอยู่ด้วยว่ะเออใช่ขายของได้เลยลืม
ไปเสนอหน้าที่ไหม
คิดดังเกินไอ้เหี้ยมึงคิดดังคนดูหมื่นคนเนี่ยนะ แล้วลองไปไปคิดกันมาก่อนก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันผมอีกทีนึงดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
เออคิดมาแล้วครับลุงว่าหลังจากนี้จะเอาไงต่อครับ
ไงต่อครับ
ก็คือ มันจะต้องยุบแก๊งอยู่แล้วครับแล้วก็ คนแต่ละคนมันก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าใครจะไปทิศทางไหนบ้างครับแต่แค่ว่าตอนแรกที่อยากจบก็เพราะว่าไม่อยากให้มันติดพันกับเรื่องการที่มันแบบไม่เข้ามาเล่นแล้วแล้วใบมันต้องติดตามมาครับ
อืม
เพราะว่าน้องๆบางคนหรือพี่ๆบางคนที่อยู่ในแก๊งอะไรเงี้ยครับก็ยังอยากเดินเล่นอยู่หรือว่าเขามีครอบครัวอื่นๆอยู่อะครับเขาก็อาจจะไปอยู่ตามครอบครัวใหม่หรือว่าแก๊งใหม่อะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าน่าจะยุบแก๊งแน่ๆแล้วครับ
อืมแก๊งแตกไอ้เหี้ยมึงด่าพวกกูแก๊งแตกแต่พวกมึงแตกเองเนี่ยนะ
ความจริงอีกแล้ว
ครับลุงก็เป็นเป็นไปตามนั้นเลยครับลุง
แต่ผมขอประชุมแป๊บนึงแล้วกันมาดิเลยพวกเรามาดิมาดิมาดิ
จุกวันนี้แดดออกนะ
จุกได้เวลาของมึงแล้วเพื่อน
อ่ะเนี่ยพวกมึงอ่ะพวกมึงช่วยกันคิดตัดสินใจเลยว่ามึงจะเอายังไงกับพวกมัน
อ่ะผมเสนอครับพี่ ก็คือเราเสนอให้มันจ่ายสักประมาณสักหกสิบล้านถึงแปดสิบล้าน
ไม่ไม่กูคืออ่ะไอเรื่องจ่ายเนี่ยเรื่องจ่ายไม่จ่ายเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วแต่ว่าไอพวกเคี้ยน่ะมึงจะเอายังไงมึงจะเก็บเศษไหมล่ะ
ถึงถึงมันจะเป็นประชาชนก็เอาแม่งต่ออยู่ดีอะ
ใช่พี่ยังไงเรา
ก็ต่ออยู่ดีลุง
มันไปเข้าแก๊งไหนก็เอาต่อ
ผมผมจำได้นะตอนผมตีลิงอ่ะมันไล่มันไล่ตีผมจนจนจะเอาผมตายอ่ะมันปลอมเป็นชุดลิงด้วยไอ้พวกเฮียเนี่ย
เออแล้วแล้วแล้วผมตอนจกปูนกับพี่เลผมไม่รู้ว่าใช่พวกเขาหรือเปล่าเขาเอามาเชแดงมาสับผมอะโอเคครับ
เอาเลยมึงตัดสินใจกันเลยเดี๋ยวมึงรวมหัวกันคุยแล้วแล้วมึงก็ตัดสินใจว่ามึงจะเอาไงมึงจะจบแบบไหนแล้วแต่พวกมึงเลยขึ้นอยู่กับพวกมึง
อันนี้ อันนี้ผมพูดก่อนนะครับ
มันมันยุบแก๊งแก๊งแตกผมก็เอามัน
อันนี้ผมพูดก่อนนะครับ ว่าตอนเช้าประมาณเจ็ดแปดโมงมันก็ยังมาแหลมตีพวกเราอยู่นะตีแบรี่
มันมันปล้นผมหมดตัวเลยลุงตอนเช้าอ่ะ
อืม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 
แหลมเยอะเลยประมาณห้าหก
แต่กูไม่รู้หรอกนะว่าถ้าจะพูดแบบว่า <coughs> ไอ้นี่นะกูก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกเคียนั่นน่ะมันจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายมันก็แบกหน้ามารับจบนะเว้ย
อืม
อันเนี้ยกูกูพูดเลยนะแต่มันก็แบกหน้ามารับจบมึงจะมึงจะทำนิสัยแบบมันหรือว่าเราจะทำนิสัยแบบเราก็ขึ้นอยู่กับเราในการที่จะเลือกนิสัยแบบไหน
คือผมมองว่าคือปกติแบบที่เราทำอ่ะเราทำกับแก๊งอื่นเป็นปกติจนนั่นคือภาพลักษณ์ของเราเป็นปกติครับแต่ผมพูดตรงๆสำหรับแก๊งนี้อ่ะมันมันอย่างนี้กับเราเสมอครับลุงมันหน้าไหว้หลังหลอกเสมอครับอยู่ตรงนี้มันพูดดีกับเราทุกคนครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคำพูดไหนมันพูดดีกับเราเสมอครับ
อืม
แต่หลังจากหันหลังปุ๊บเนี่ยมันไม่เคยพูดดีกับเราสักครั้งเดียวครับ
อืมอืม
แต่กับแก๊งอื่นอ่ะมันเราเราโอเคได้เสมอครับคนที่มันไม่เคยทำอะไรกับเราอ่ะ
อืม
แต่ผมพูดตรงๆว่าแก๊งนี้ไม่ใช่ครับ
อืม
ไม่ใช่สำหรับแก๊งนี้ครับ
อืม
อันนี้อยากให้ทุกคนคิดถึงจุดนี้นะแต่ใครจะตัดสินใจตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่อันนี้แค่ในมุมมองผมเฉยๆว่าไม่ใช่สำหรับแก๊งนี้อะ
อืม
อย่างด้วยครับ มันเป็นเรื่องของมันครับ ไม่เกี่ยวกับเรา
อ่ะอันนี้ก็ถูกต้อง
แต่มึงก็อย่าลืมว่า มึงก็คงเหมารวมไม่ได้เพราะว่ามันก็จะมีพวกที่เพิ่งเข้ามาด้วยเหมือนกัน
อ่ะเอางี้เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่ามึงกูไม่อยากให้มึงเหมารวมเว้ยมึงเรียงตามตัวแล้วกันอย่างนี้ดีกว่าไหม ตัวไหนมึงมองว่าตัวไหนใครดีก็ดีกับมันไปใครเหี้ยก็เหี้ยกับมันต่อแค่นั้นเอง มึงมึงมึงเล็งตามตัวแล้วกันง่ายสุด
ไม่น่ามีนะ
มีไอ้แก่เบิร์นเนี่ย
ไอ้เบิร์นไง
เบิร์นเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าไม่น่ามีคนดีนะ
จำแม่นด้วย
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีนะลุงผมว่าลุง
อันนี้บอกแล้วว่าเราใส่ชุดเก็บขยะเก็บได้เสมอ
อ่าก็นั่นแหละตามนั้นก็อย่างที่กูบอกว่าใครเหี้ยก็เหี้ยไปแค่นั้นเองใครดีใครดีก็ ปล่อยเขาไปแค่นั้นให้เขาไปอยู่แก๊งอื่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อะไรนะ
ที่มาสามเอ็ดหนึ่งสี่เก้าสี่
ไปขออาหารเลยเดหนึ่งสี่หกสอง อาหารหมด
ใครมี อาหาร
ไม่มีครับไม่มีโอเค
ได้ละ ไปคุยได้เธอไปยังไงต่อมาคุยกับเธอก่อนไปคุยกับเธอก่อนว่าจะเอาแบบไหนก็คือเอาง่ายก็คือจบไปเรียกเงินแค่นั้นแหละแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ตีต่อ มันก็จิ้มเอา
โอเค
อย่างนี้เนาะใช่ปะใช่แบบนี้ปะ
พี่
พี่แป๊บมีมีข้าว
ได้ครับลุง
โอเค
ขอขอหน่อยพี่จะตายเก้าหนึ่งเก้าพี่เก้าหนึ่งเก้า
ตีมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไอตัวขอเพิ่มห้าสิบใบไม่ได้หรอ
ตัวเบอร์ไอ้แก่
แต่มันได้ยินแล้วที่เราประชุม
เอ่อ ผมขอเป็นเจ็ดสิบได้ไหมครับ เจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบล้านแล้วจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ทุกจบทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับที่เกี่ยวข้างใน story นี้
มันก็อาจจะมีบางคนนะครับที่อาจจะโดนต่อ
เองประเทศไม่
หลายคน
มีและไม่จะอยู่
อนาคตมันไม่รู้หรอกครับในอนาคตอะไม่รู้หรอก
อ่า โอเคครับแต่ว่าถ้า story จบ
แค่ใน นี้ไง
ถ้าเกิด story นี้จบผมยินดีครับเจ็ดสิบ M ก็ได้ครับ
ผมย้ำนะครับว่าว่ารายคนครับรายคน
มันปลอมตัวเปลี่ยนชื่อนามสกุลหนีพี่
ต้องขอเวลาหน่อยนะครับเจ็ดสิบ M
อืม
แต่แต่ไม่นานมากครับไม่นานมาก
ตามปากตาม
ไม่นานของคุณนี่คือกี่วันครับ
ไอคนที่มันพูดนี่มันชื่ออะไรวะ
ที่แน่ชัดครับ
ไอเนี่ย
โจโฉพี่ผมทองอ่ะ
ไม่เกินเดือนครับไม่เกินเดือนเดือนนึงครับไม่เกินเดือน
อะไรเสียงพูดอยู่เนี่ย
อ่า
ไม่เกิน
ตัวแหลมไปนี่ตัวแหลมปะ
ก็แหลมอยู่
มันจะประมูลหรือเปล่า
นานไปครับนานไป
ขับรถประมูล
ที่ยี่สิบ
จะประมูลแล้ว
ถ้าไม่เอางี้ดีกว่าครับก็คือผมมาต้องแบบทยอยขายของที่พอมีอยู่อะไรเงี้ยครับถ้าขายเสร็จก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะ รีบเอามาให้เลยครับถ้าครบปุ๊บจะเอามาให้เลยครับ
ขอขอขอวันที่แน่ชัดครับเพราะว่าหนึ่งเดือนมันนานนานไปครับนานไป
บ้านมันไม่มี อุด้งอะ
พี่บ๊อบพี่ครับพี่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนจากแบบลดเงินลงไปหน่อยนึง
สองอาทิตย์ครับ
เรียกก็เรียกเรียก
สองอาทิตย์เจ็ดสิบล้าน
สองอาทิตย์ก็คือวันที่สามสิบพอดีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
ไม่รู้วะ
ขายก็ขายรถให้ทีซีเดียว
เอ่อขอสามสิบห้าล้านก่อนวันที่ยี่สิบได้ไหมครับ
ก็ถามเลยว่าวันนี้ตอนนี้มันมีเท่าไหร่ต้องจ่ายมาก่อน
ด่าลุงโอซีดีไหมตัวนี้เออน่าจะไม่ดีแล้วแหละโอเค
ไม่เถอะครับค่าใจจบเท่าไหร่นะเธอเจ็ดสิบใช่ไหมครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบใช่ไหมแล้วทีซีมีเท่าไหร่ครับทีซีมีเท่าไหร่
อะไรมีเท่าไหร่อะไร
กู้กู้อะไรเงี้ย
ก็ให้เอารถเอ่อรถเขาอ่ะรถประมูลเขาอ่ะไปค้ำมาคุณก่อนแล้วให้คุณอ่ะซีก็ออกให้แทนก่อน
อะไรอะไร
ได้ไหม
แปะไว้ก่อน
ได้ไหมล่ะก็เอารถประมูลเขาไปค้ำไง
ลองคุยก่อนเดี๋ยวลองคุยว่าว่าไงก่อน
ไม่ก็ถามพีซีก่อนนะครับว่าว่าเงินถึงหรือเปล่า
อย่า พูดว่ามันดีมันดีตอนมันโกนั่นแหละ
มีอยู่พันมีอยู่พันกว่า
ตอน
M ในตู้
แม่ก็พวกเดียวกันนั่นแหละ
รถมาค้ำค้ำกับทีซีก็ได้
อะไรนะเขาบอกว่าคนที่มาเล่นเซิร์ฟผมก็ไปติงผม อืม
ถ้าเขาจ่ายไม่ถึงก็นั่นรับ
ความหวัง
แปลกอะวะคนที่แบบว่าลงมาเล่นประเทศนี้อยากเล่นกับผมมันก็มีหรือเปล่ามันก็มีคนที่ตามเพื่อนมาเล่นมันก็มีเกี่ยว
ตรงมัน
บางคนเขาก็ทำงานไม่ได้มายุ่งกับผมก็มี มันมีทุกทุกมองทุกมุมหรือเปล่า
ถ้าเกิดเอาก่อนตอนนี้มีสิบเจ็ดล้านครับสิบเจ็ดล้านถ้าเอาวันนี้ก่อนจ่ายได้แค่สิบเจ็ดล้านครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าขายรถออกขายทรัพย์สินออกอะไรเดี๋ยวจะทยอยให้เรื่อยๆครับจนครบครับ
สามสิบห้าก่อนยี่สิบได้ไหมต้องเอาเอาอันเนี้ยเอาอยู่แล้ว
หรอรอไปก่อนเผื่อมีอะไรอีกแป๊บนึงเดี๋ยว
ใช่ใช่
ค่อยทวงคืน
ซีมี
ทีเดียวก็ได้
เอ่อข้อข้อช่วยเหลือไหมครับเรื่องจำนวนเงินที่เขาต้องจ่ายเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเขาน่าจะ
ประเมินจากทรัพย์สินเขาอ่ะ
เขาน่าจะมายื่นอยู่ครับเมื่อกี้คุยกันผ่านๆแล้วแต่มันในเขาเรียกว่าวงเงินที่เขาจะกู้ได้มันเป็นจำนวนจำกัด
แล้วถ้าสมมติว่าแบบเขาจะจัดการให้จบเจ็ดสิบล้านภายในนี้ทีซีมีตัวเลือกให้เขาไหมเช่นรถประมูล
บ่อยเธอเดี๋ยวบ่อยเธอ
แต่แบบจัดการให้จบเจ็ดสิบล้านภายในวันนี้
ต้องคุยกันก่อนว่าเรื่องรถเนี่ยจะมันตีมูลค่ายังไงได้บ้างเพราะเมื่อกี้จากคือโดยปกติมันจะมีวงเงินอยู่แล้วคือแล้วมันเฮดเนี่ยถ้าเขาจะกู้เงินจากทีซีเนี่ยเขาไม่ได้มีบ้านเหมือนเหมือนที่มีบ้านที่จะมากู้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีอะไรค้ำแต่ฝั่งนั้นนี้คือเขาไม่มีบ้านซึ่งเขาจะค้ำเต็มจำนวนที่มีอยู่ก็คือยังไงก็ต้องใช้รถค้ำอยู่ดีแต่ถ้าหากว่าเอารถที่มีอยู่มาตีเป็นมูลค่าที่มันบวกไอ้ที่มันจะมากกว่านั้นเนี่ยอันนี้ต้องขอคุยกันก่อนครับเพราะว่า
คุยเลยไหมล่ะเพราะว่าเผื่อมันเจ็ดเจ็ดสิบล้านให้มันจบภายในวันนี้เขาจะได้แบบยุบแก๊งยุบอะไรกัน
ว่าอยากอยากจะยื่นอย่างนั้นไหมถ้าสมมติว่าในประเทศต้องการอย่างนั้นผมอาจจะคุยได้
ทีทีตีมูลค่ารถก็ได้ครับใช้รถประมูลกี่กี่คันครับ
เราเรามีรถอะไรอยู่บ้าง
ให้มันจบภายในวันนี้ไปเลยอ่ะจะได้ไม่ต้องแบบมาคุยกันต่อ
หลายมีหลายคันครับรถมีมีหลายคันเดี๋ยวคุยกันได้
ใช่ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยว
เอาเอารถปิกาจูไปค้ำก็ได้ครับปิกาจูของคุณอะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือเขาจะอันนี้เอารถไป
เอาเอารถให้เลยแบบเอารถมาเออเอารถมาให้
เราอยากได้รถมันเหรอ
อันนี้เขาจะกู้ทีซี
อีรถคันสีเหลืองมันไงพี่รถรถยี่นั่น
พี่ไม่ค่อยอยากได้รถมันเท่าไหร่เฉยๆในมุมมองพี่นะ
กูไม่อยากได้รถคนตายว่ะ
เออ
ถ้ามันไฟจะบอกรถตรงปิกาจูตรงปิกาจูอ่ะไม่เคยได้ยินเหรอ
ไปสายฟ้าแสนโว
เจสหนุ่มบอกแล้วเอาค่าฮาคิ
ไม่พูดแบบทุกคนมึงฟังโดนตัวรถปิกาจูป่ะ
ขับคุยเลย
เทสลามันดีกว่า
เจเจมันจะร้องไห้ไปพอพูดถึงถึงเรื่องฮาคิอ่ะ เออ
ไอ้เจสอะผิดไอ้เหี้ยวันนั้นอะ
จะร้อง
ไม่งั้นได้อุ้มละไม่งั้นสกอร์แปดสิบอ่ะ
ร้องดังไปแล้วนั้นกูร้องดังเลย
เออพอเจอ
สกอร์แปดสิบวันนั้นสกอร์แปดสิบ
ป่าร้องเยอะ
อันนั้นช็อตเดียวเจส
ร้องจริงไอ้เหี้ยไอ้จุกกูร้องจริงเพื่อน
คันนั้นมันมีแค่พี่กับนาวินที่ขับ
เรื่อยไปเรื่อยๆอ่ะเหี้ยเจ็ดจะร้องไห้อ่ะ
มันจะจูนสไตล์เทสลา
เฮ้ยถ้าได้เงินมาขอสักห้าล้านเดแต่ไม่ได้เล่นบาร์นะกูจะไปทำอะไรมัน
พูดดักไว้ก่อนเลย
ๆไม่ได้เล่นบาร์กูจะไปทำอะไรมันๆจริง
ให้มันจบอยากให้มันจบเจ็ดสิบล้านวันนี้แหละครับลุงที่ผมพูดไปแบบนั้นอ่ะมันจะได้แบบไม่ต้องคุยกับแม่งแล้ว
เหมือน เหมือนเขาจะเอารถไปค้ำทีซีแล้วให้ทีซี
มันจะได้ยุบแก๊งเราจะได้ไปเก็บขยะกันไง
ใช่ใช่
อย่าให้มันรีบยุบจะได้เก็บขยะ
ไม่คือมัน
เยอะไม่ใช่หรอมันมีเทสลาเยอะไม่ใช่หรอก็ตี
ได้ก่อน ก่อนก็ดีพี่มันจะประมูลวันที่ยี่สิบ
ลุงผมมีอะไรมันๆครับลุง
ๆอะไร
แบบพาไปส่งเงินครับลุง
ส่งเงินอะไรวะ
ส่งเงินเอฟ
ไม่เอากูไม่ไม่กูกูจะเอาไปห้าล้านกูจะไปทำอย่างอื่นจริงๆกูจะไปทำอย่างอื่นจริง
เจสไปนะ
ลุงจะไปเปิดโต๊ะใช่ไหม
ทั้งวันอ่ะ
อะไรนะไม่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 เปิดไม่เปิดไม่เปิดเออกูจะทำอะไรดิ
มาตินม้าหัวไอเจสไปเลยเจสพาลุงเขาบ่อน
เบลลี่โดนปล้นอะไรไปบ้าง
พี่เจเป็ดหาคลิปผิด
หมดตัว
หมดตัว
แม่งรูดซับ
จะไปนอนจะไปนอนรอบ
โดนโจรเหรอ
เก้าโมง
ไอ้แบรี่มันแพ้โอเหล็กอยู่
ลุง ลุงเขาจะทำอะไรมีความสุขก็ปล่อยเขาบ้าง
โดนโจรปล้นเหรอ
เอาเหล็กคืนได้ปะ
แม่งนี่แหละปล้นเมื่อเช้า
แม่งนี่แหละ
อ้าว
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ
เพชรแดง
แบร์บอกแบร์กำลังยืนยืนเหม่อโพสบายใจเลยแม่งกระซวกหลังให้ซะ
ว่าแต่ตอนนี้ลุงมีตังค์อยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
มีอยู่สี่แสนหกหมื่น
โอ้ยเป๊ปทำทรงถามมึงก็รู้อยู่แล้ว
ไม่รู้พี่ผมจะรู้ได้ยังไง
ไอ้เธอเธอ
ทุเรศ
พี่สมไอซีพี่
เอาเงินเงินที่มันกู้แก๊งเราด้วยนะ
ไอซี
แปดล้านอ่ะเอาตรงนั้นเพราะเพราะว่าเพราะว่ามันจะจ่ายเพราะว่ามันบอกมันบอกว่า
มันพูดแล้วมันพูดแล้วมันจ่าย
อะไรรับจบไม่ใช่เงินแปดล้านไง
นั่นมันมันคนส่วนกันอันนี้เงิน story เพื่อนนั้นมันเงินกู้ของไอจูโฮส่วนตัวมัน
เอาหมดเพื่อน
นั่นแหละต้องบอกมันอยู่ดีละ
กูจะเอาเงินนี้ไปจัดงานงานเลี้ยงหน่อยห้าล้าน
ลุงจะแจกเนื้อ
จ่ายจ่ายนี่ก่อนไหมครับจ่ายนี่ก่อนไหม
จากเนื้อจากเหล้าอ่ะลุง
แจกเนื้อแจกกาแฟ
นี่มันนี่มันมัน
จัดงานเหรอ
ใช่กูจะเอาไปจัดงาน
พี่
เดี๋ยวผมติดต่อจูวอนนะครับ
ได้ได้ได้
พี่ไม่เอาพี่ชาลี
มันกู้เป็นเรียของคน
ไม่เอาพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
เอ้าจูวอนมันจัดถ่ายปาร์ตี้ไง
อ๋อรวมทั้งแก๊งเป็นแปด